นะพี่น้อง ดูไม้ดงใหญ่
เกิดกับมันตายหลายปะน้ำมันปีนี้ มันบ่มาได้ปีนี้นะบ่คือปีแล้วนี่ได้ แต่ก็เลยเอ็ดบ่
เป็นตาเป็นตา
โอ้ย ปาดคือหอมแท้ ซิมซิมซิม
ไปไหนปะเนี่ย
เบิ้งทุกคนนี่ดูไหมขาวขาวทั้งหมด
คือว่าบ่คือว่าบ่ว่าเวลา
นะ
อ้าวอากาศ
นี่ ลูกไม้บงทั้งนั้นเลยแต่ว่าโบแมนลูกไม้บงหวานลูกไม้บงธรรมชาติเนาะอันนี้นะอีแม่ไปขุดเอาที่เฮาลกกาทาแล้วก็ได้หลายเติมนะอีแม่ว่าสิแกงลูกไม้อีละได้ทุกคนมานี้นะ นะเรากำลังดังไฟอยู่
เยอะเฮ้ยหลายจะเยอะ
เราเฮอเฮาใบลูกไม้เฮอเนาะ
แกงไหม
นะพี่น้อง ลูกไม้ดงใหญ่ ดงใหญ่ขาวๆหวานแท้ได้นี่นะอัน ต้มน้ำหม้อฟดแล้วก็ลงต้มหน่อยนึงมันอ่อนแล้วก็แกงได้เลยเพราะว่ามันบกขม มันหวาน มาใบลูกไม้ใบลูกไม้แกงกินง่ายนะพี่น้องตอนนี้ก็เทงคักละ มื้อนี้ฝนตกแต่เช้า
พอดีแหละ
มื้อนอนบ้าน
ง่ายดู
<laughs> มื้อนอนบ้านนานมาก แม่เมยทา
ปั้นชอบเอาแต่มันอ่อนได้ ง่ายโดด
ตอนนี้12 โมงตรงแล้วพี่น้อง ค่ะ
พอดีแหละพอดีแหละแกงหน่อไม้กับมันหน่อไม้อันนั้นมันบ่หึงดอก มันบ่คือหน่อไม้ขมหน่อไม้ขาวเนี่ยมันหวานมันจีดไว้ ค้างหม้อแล้วก็ตามเขาเบิดเลยแหละ
ลูกไม้บ่งกับงามเลยเนาะเดี๋ยวนี้ ว่างปีนะคะ
อ้อเลยเฮ้ย
ตอนนั้นนะไม่ได้กินเลยตอนนั้นนะมันตายขี้นะมันบ่มีจะโกงเลยไหม บ่มีจะโก ทำไมไรนะยังบ่อ้อพี่น้องหากก็อ้อแต่ลูกไม้บงนะแม่ ไม่ไรนะพูดเดิน
หัวเข้าบ้านมันต่ำเสียแถวมันซุ้มนะเสียที่เลยนั้นได้
คันฝนลงหลายพุ่นแหละบอนอีโพปูไว้นะ
ข่าวเสียอ้อแล้วได้
บอนพอเขาปูไว้นะ
เลิกเอาก้าพ่อแล้วก็ย่า
บ่มีเล็บ <laughs> แกะรู้ไหมก็บ่ได้
ชอบมาก็มันอ่อนได้ ยุบไว้แน่ดอกไม้อ่อนนั้น
เด็กๆเนี่ยไปเอามะม่วหลานนะไปเอามะม่วมาแต่ง อยู่ไห เอาล้อไปเอายังไม่ทันมา มื้อนี้ บอกหลานเอาวะจ้างเด้อพูละ15,000ว่าคันลกกาจะเจอเลย สิเฮอพูละ15,000ไว้ซื้อขนมว่ะ น้อยเดียวได้15,000 <laughs> ได้ขนมสองถุง ได้ขนมเล่ถุงหนึ่ง ก็ตั้งใจเฮ็ดได้เฮาเว้าแล้วก็ บ่ได้คิดโตดอกยังสิเฮ็ดอีหลีว่ะ คันเฮาจ้างผู้อื่นก็ประมาณเดี๋ยวนี้ประมาณ วัน 150,000 พี่น้องอยู่บ้านเฮา ตอนว่างหนึ่งนี่แฮ่งเต็กวัน 200,000 แพง แต่ว่าเฮาดำเองบ่ได้ซื้อจ้างดอก กากับมันลกง่ายลกง่ายๆกันลกข้าวเดียวก็ได้ แต่ว่ามันเป็นดินทรายแถวบ่อนตะกร้านะ ดำก็ดำห่างๆ เป็นตะมูนอะไรตอนเราไปหานะ เราไปข้าวเดียวยังไงพี่น้อง ไปกูดเอาน้ำไม้นี่นะ ข้างหน้าฮั่น แต่เฮาก็ลกกาท่าเรา สอบละมายังบ่แล้วซ้ำดอกกากะ ยังบ่หลายไปเลยยังประมาณ10มัดนี่แหละยังลกบ่หมดนะ เฮาก็สิบ่ได้แกงหมดเนาะเพราะว่าสิจ่งไว้ต้มแน่ ไว้ต้มจ้ำแจ่วกะปิแน่ มันเป็นตาแซ่บก็ได้หวาน เป็นตาหวานก็ได้ ทำไมขาวทั้งหมด อันนั้นค้างหม้อเยลโลไก่ปิ้งไก่พร้อม ไก่ตัวน้อยก็หวานนี้มื้อนี้เพราะว่าเฮาสิปิ้ง เมื่อวานนี้ก้อย วานนี้ลาบเนาะลาบไก่หวานบ่แม่นก้อย
ล้างข้าวแกงให้ ที่ใส่ไปคือข้าวแกงนี่
อีเลยได้กับพานอยู่
เขาจะหุงข้าวก็เลยหุงบ่ทัน
หุงซื้อหม้อธรรมดานะ
เนอะหม้อธรรมดาเลย หุงซื่อๆเป็น
หุงบ่เป็นแล้วหมู
เสื้อน้ำแล้วก็ขันเย็น่น้ำแล้วก็บัดเสื้อน้ำตัวสีหุงนั่นน่ะ
ไม
อันอามือนะคุมเบิ้งโทมหลังมือ แต่พอดีหลังคนก็ว่าสองข้อมือ แม้จะมีแต่เคยเอ็ดงมเบิ้งโทมหลังมือแล้วพอดีโลดกับเขานะ แต่มันสุกนั่นนะแล้วก็มันฟดแล้วก็ถอยไฟโลด อันเอาจะนั่งเลย ไปแล้วแหละไปเอาอันนั้นนะ ปิ้งกี่กับแกงไม้นี่ อาจจะนั่งมาตามเขาเบื่อแล้วแหละ
เดี๋ยวเราไปหายานางมาเสิร์ฟแกงลูกไม้เนาะพี่น้อง บ่อึดจะนาง อยู่หน้าดงจะนางหลายหลาย ไปเบิ่งยอดผักเลย เอาอยู่สวนมันอีแม่นี่แหละ ในสวนมันเฮาผู้ฮอดผู้ ยอดมาโบกเราเอาเมื่อนั้นได้พี่น้อง มึงเนี่ย หลายเด้ เอาคู่มือได้นี่นะ ยอดมาโบกเมื่อวานนี้ก็เอา เช้านี้ก็เอามือ อันสุกกินเมื่อเช้านี้ นี่จะนั่งงามๆใบเยอะๆ อันนี้ก็แมน มาพี่เลยอยู่ในกระเป๋านะ
หลายอย่างมาแต่งกินแตงกวา
เอามาพี่ซุกมาพี่ใส่อยู่เบิ่ง
เจอคนปู้เข้าไปแล้วกัน
เฮ้อคนปูนะ สะอาดรถสะอาดประมาณนั้นนะ
เสา กับยาเสา สะอาดเองนะเสา หุ่น ไปส่งแม่มา
ปะแหละปะ
แม่เฮ็ดคือแม่นี่นะ
ให้คนทั้งคนตี
หลายล่ะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมามาแต่งนะ ยืนเธอเอ้ยฮัน
ใช่ไหมคือจะเฮ็ด
หน่อยหนึ่งแม่มาแต่งไงนะ
อย่าต่ำกล้องนะ
แตงกวานะ
โอ้ยลืมตะส่ง
ฟ้าวไป
ตัวนี้นะหวานตัวนี้นะ
สามหน่อย
อะไร
เดี๋ยวเบิ้ง ตัวนี้นะโบแมนมาหนึ่งอีมาอยู่เป่าหู
เอา ซิเลอร์ซุกลาโตว่าหวานนะ
หอมเลย
เป่าผู้
อ่านว่ามาน้ำเพิ่งเขาเอามาแต่งก็ได้วะ
บัว
แล้วก็บอกยายสาวอี เราก็ว่าบ่เห็นเลยเนาะว่ามาแต่งเอาหมู่เลยวะเขาว่าทางผู้วะเขาบ่ได้เอาแล้ววะเอาดอนะโอ้ยบ่ได้เอาเนาะนะ เอาออกไปไว้รอบนึงแล้วจะไปเอาอีกนะเอาไว้แล้วกันยันของเอาเป็นตาเป็นป้า
โอ้ย เขาขีดตอนมันยังน้อยมาจาก
คืออะไรวะ เขาขีดเขาจะเอานะ
แล้วก็เอาเงินไปเท่าล่าซื้อกาแฟเท่าล่าเฮ้ย
เอ้ยฮะ
เอาเงินนะอีแม่คำไปกู้
ไอเมะไปปลูกพร้อมไหน
กู้หาบ่ทันได้เป็นตัวเมกู้กู้มื้อนั้น
น่ะอ่อนๆน่ะ
ไม่ได้เอาหลายอ่ะ โอ้ฮะสำนี้ได้แสบนะแม่เออกว่านี่มันเป็นปะนะ
หวานอยู่บ่
ลืมมูเห็นมานี่นะหลายละ ใครจะได้มาก
มาโมไฮสีมันสิเป็นแนวนี้นะ
แตงโมให้
ผู้มานั้นนะผู้ไปเอาได้ มานี่กันปรีกันพี่โมโม่นะ
ชิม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 
โมนะสามารถแล้ว
เฮ็ดอีเมะชิมมัน
อืม
เมะหิวข้าวแห้ง เฮ็ด
อืม
หวานบ่
อืม
อันลี่
แซ่บ
โอ้ยหิวข้าวนะ
อืมอืม
หวานอะไร
อืม
เออมาซะลอง นางโง่เลย
หอม น่ะแต่ตา
ไก่มันส้ม
หวานบ่ หวานบ่ หวานบ่
อืมหวาน
หวานบ่
หวานพอยุมิดนี่
ตายแล้ว
มันแนวนั้นนะมะโม
หมูกับโคตรคือกัน เดี๋ยวพนังเอามาแต่งนี่
ยังมีฮาน่าอีกบ่
นี่เด้อฮานากา จักเชื่อพี่แล้วฮานาจะได้สองเป่าแล้วฮานา
ขอเลย
ตอนนั้นนะเอาไม้ หักตอนนั้นแล้วก็เอาไม้ข้าน เอาล้อแล้วก็ เอาไปเรื่องต่อไปเอารถ เอารถแล้ว เอามาเฮเด
ตายรถ
เด็กเอาลึกได้ของเก่านะ อยากเขาแล้วยังบ่สั่งของเขาได้ยังบ่สั่งของเขาเอาได้เอาเลยให้เขาเอามาเขาได้กว่า ห่วยเด้อ บ่ได้เฮ้ยยังกินอยู่นี่นะ
เอาเบิ่งมาตักของก่อนปน
บ่มูอยู่ผ้านะนะผ้าเนี่ย
เฮลซีจะได้ ถึงเป็นมาโม่ว่าทุกเลย
ตายแล้วโหนะ
<laughs>
แต่ไหนปะเนมสุกจัง
นี่เลยปิ้ว มีนี่น้องนั้นก็เฮละ
เออเฮ้แล้วดิมื้อนั้นน่ะอีน้อยๆอันอีนางน้อยเอาไปลิ้นน่ะดิ
เออเวลามันก็เอาเป็นกระต่ายแม่มันฮัน
น้อยซัมเลอร์ อีดำบ่
โอ้มันละก็เฮนี่บ่แม่นอีน้องเฮดี หากระเฮ
ว่ามื้อนั้นนะมื้อนั้นน่ะใส่อยู่อ่ะ เห็นอยู่
อ่ะอะไรล่ะ
เอ้ยคือว่าสิหึกท้อ
เพิ่งจริง อ่ะเอาไปกินเลิกจะนั่งกินที่เก่าอะไรจะนั่ง
บ่ได้พาเธอได้ เก่ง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 เออไม่เฮ้ยอีแม่
บ่สุกเลยนี่
ข่าวจริงๆ เอ๊ะว่าบ่ถืออะไรแม่น่ะแดงนะ เอ๊ะ อันก็ได้ อ่ะง่ายๆอะไรกิน เออมันซื้อเจ้าแล้วไอ้พี่ แต่หันหุงซุกหุงลูกหุงเป้ย
เบาไหมวะซาซา
แกมึงสุกกูลุกแล้วมึงเป้ยแบบนี้ เรามันแจ้งก็แจ้ง
ไก่หันเฮอมึงซุกหูลูกเฮอมึงเป้ย
คือต้องเว้า ขีดแต่ซื้อบ่ได้บ่ มันบ่สุกบ่คันขีดแต่ซื้อนะ ขีดไว้แนวนี้นะ พี่เลิศต้องเว้าว่าอันไก่หันเฮอมึงสุกกูลูกเฮอมึงเปย
ว่ามันสุกไว้
ป่านมันถูจักความ ขีดแล้วมันก็สุกเลยมาแต่ง เพื่อพาเว้านะอีเมะบ่
ไม่พาเรา
บ่มมาแต่งไว้กินพี่น้อง เชื่อ
สาวได้ใช่ปะ เห็นไหมนี่
นะ แต่ซื้อบ่เว้าได้แต่ซื้อขีดแต่ซื้อ เอามันเปื่อยอะไรนี่นะพอขีดอะไรฮะน่ะ
เออน้อยนั้นมันเปื่อยเลยนะว่าเราเก่งไหมได้หน่อยนั่นน่ะ
เอาเกลียวว่าหน่อยนี่มันเปื่อยนะ
เออ ฮะน่ะเปื่อยล้ำๆแล้วนี่นะ
น้อยนั้นก็เปื่อย ไอ้นางว่าน้อยนั้นก็เปื่อย
สุกเลยบ่ซะ
โลโลกี่แกงไหม
อ่ะตัวนี้ก็เปื่อยคือกันตัวนี้ก็
น่ะมันเปื่อยแล้ว ปาดคือหอมแท้ ซิม
ป้าลืมแล้วปิ้งไก่กันเนาะต้องมาได้ลำไรเลย
อ่ะ หวาน
ตาจับละ
หวาน
หวานเนาะ ร้อนไปแล้วเลยนะกินไม่ได้เลยเถอะ
โอ้ย เป็นอะไรจะกินมาได้ในเหี่ยวห่างบ่
เนาะเอ๊ะ แล้วนั่นนะ
นะ
ชอบการทำการมันเอ๊ะนั่นเลยนะ
เดี๋ยวเฮาขี้ขานเลาะเลยเนาะเอ็ดแม่นางจ้ะ
เอ็ด เลาะแล้วเฮ้ยเลาะไป มันการพูดได้
ว่ากัดกินเด้อวะ
มันการ
บ่มใช่ถุงพอดีบ่
ปลาแดะ ปลาแดะกับปูอีแล้วพี่น้อง
บ่ได้กระปูแล้วบ่ได้ตอกนะ
มาได้
บ่ตองก็ได้มาบ่ได้ก้างคือป่ากระปูนะ
มาที่จะแล้ว
กระปูก็เป็นปลาแดะเสย
เอาก็ให้เอ็ดป่นเดี๋ยวก็ป่าแล้วมันถึงโนครับ
เจ้าคือ
อืม
เพราะมันก็บ่คักแล้ว
อืม
โมก็เอามาเลย
ป่นเดี๋ยวก็ป่าละคักเลย
ว่าเธอมันจะอ่านล้างนะ ขณะตัวนี้ก็ทันได้ออกแล้วซื้อจากเธอเลยมันจะได้มือตื่น แต่งั้นเลย
จังน้อยสิเติมเพิ่ม
เงินแล้วเงินค่ารับจ้างเลย
บ้าน นี้มันเฮาอันนั้นบ่ได้
คือเงินค่ารับจ้างตอนเมื่อเช้านี้เลย
เบ้อ
แม่
อ๋อถ่ายคลิปอยู่
อ๋อแม่เบ้อว่าได้
เอามันหันมันไอสุดมันนะ
เบิกเอาที่ข้าวลงมา
โทษดีป่ะแม่
อืม
พี่ปุ่นแท้
พี่เอ้ยอาม่ากินโบกได้เอ้ย
มีสตีลมพัดเย็น
อะไรบ่โบกกินสู้แกงน้ำไม้นะลูกฮะ
ยังค่ะ น้ำเจ้า
มาเอ้าเม็ดได้ไฟไหม้เลยตับ
ว่า
ดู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 
มาแม่เนาะ
ก็กินตับไก่กินนี่แหละเช้านี่น่ะ
อืม
เมื่อแล้วมันมา หมูกับมือ
ก็ไปมันละ
ร้อนร้อน
หมูกับมือ มึงจะสักไฟให้นี่
มาน้องสาวนะ
ตกละ โหเหนื่อยจะไปใช่ไหม
หมูกับมือเด้แม่เอาไปตั้งไม่สาวสั่ง
มีเท่านี้จ้ะ บุกแล้วสามคนแล้ว
สั่งผ้ามาให้เนาะผ้ามา
จะโทยบ่สามารถ
เอาอันกินกราฟที่สามารถแต่งนะ
จ้า
ให้มาเลยแม่มาปะ
เฮ้ย นายมาโม่นี่แกพอกินอยู่ได้
เอาบ่แม่นอันกินกล้ามนั่นนะมาแต่งชุกนะ
อ๋อมาแต่งรีบมาแต่งกว่าพ่อ
แตงกวานะ
พอแล้วเอามาแต่ซุกแล้วลูกไว้กินกับแจ่วนะอื้อ
หมอ มาแต่งกว่า
ฮักไปท้องไม่ท้องนะตัดกันมัน
แต่งกว่ามาแต่งกว่าโมให้กระเตกกว่าเขาอีกเขาเยอะ
ไปล้างเฉย
อะไรได้นะ ปิ้งไก่กินกับอันนั้น กับแกงหน่อไม้
เป็นมาก็ยังไม่ได้ป้าไก่นะ
ภาษาไทยใช่
บอปิ้งกินกับ
จริงดับเลย
เดี๋ยวปิ้ง โดนเลย ปิ้งเผา
ขอบคุณค่ะแต่
มาบ่ได้มันเป๊ะเดี๋ยวนั้นนะเนี่ยมาพี่บอนเคยจะเข้าพี่ จบมาเอ้ยนาง เออมันไม่แต่งมันเพ่ง
ปาด
เออถ้าเขาเคยอันบ่ได้ไปเอา
วัน
ข้าวแข็งได้ไหม จุดอ่อนตอนนี้วะ
แล้วเขาเด็กน้อยๆนะ
นี่นะ
แล้วเขามาแล้วร้อนไม่เขาอยู่
พม่า
ตั้งแข็งอะดิ
เรียกสีไว้
ลองมึงก็
เอา เอาเข้าแข็ง
ในเมื่อน้ำเคยเช้า น้ำ
มันเป็น
เคยเช้า
ตะบัดใส่ไว้ได้ เป็นน้ำมวยได้ ใส่ไว้เช้า
คือมึงคนรู้ไหมรู้เอ้ย
จับได้ระวังเด้อหอนเด้อ
บ่งนะเฮ้เวลาเห็นจะมาเตะ บ่งนะเห็นแล้ว
เออแล้วต้มมือหมู ต้มมันเปิดเอาละถ้าเดี๋ยวก็ห้ามจะมากิน อ่ะเฮ้ยเราปัจจัยมันบ่ท้อต้ม น้ำมาก่อนไอ้พวกจะสู้ พวกมันมากในนี้
เปิดไปเลย
ถึงจะมาก
มันแซ่บเลยนะ
ถึงจะมากตูดกว่าตูดกว่านี้จังน้อย
มันโน่ มันโน่ครับสูตร
เหรอ
แล้ว
เอาซื้อมือละ
เป็นน้ำกับท่านก็ได้
แม่บอยล้างแบบ
ยังอยู่
ล้างมือก็เยอะ
มันพูดนะ
เอาอ่ะ มันดูฮัน โอ้โห
หัวเอ้ยอยู่ฮัน
มึงนี่มันเจอคือเก่าเลย หลบเหรอ
แวะซื้อกันแล้วมันเป็นน้ำ
ก็กลับไปมากินมาต้ม
หวานเรื่องแต่ง
มาได้แล้วไม่แต่งหวาน
คือเฟยก็มีเนาะเอาไปเอา